ต่อไปจะขึ้นเรื่องของการดุลสมการ อันนี้ ให้ทำเป็นช่วยครูแล้วกัน ก่อนนะ
ความน้ำที่ไม่ใช่เป็นในน้ำใช้อะไรนะครับของเหลวใช้
มาดู อันนี้การดุลสมการเคมี เดี๋ยวเริ่มเบสิกก่อนนะ เอ๊ะ อันไหนง่าย เริ่มต้นก่อน ตัวแรก สารตั้งต้นอะไรคะ NM2 ก็คือไนโตรเจนถูกไหม มี2ตัวถูกไหม ข้างหน้าเลขหนึ่งเราไม่เขียนนะ ไฮโดรเจนมีกี่ตัว สารตั้งต้นไฮโดรเจนมีกี่ตัว ไฮโดรเจนธาตุสองมีไฮโดรเจน2ตัว เห็นไหมคะ สารตั้งต้นมีไนโตรเจน2ตัว ไฮโดรเจน2ตัว ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น เกิด ไนโตรเจนกี่ตัว1ตัว และไฮโดรเจน3ตัว เท่ากันไหม เท่ากันไหม เวลาดุลสมการเราต้องดูซ้ายขวาให้เท่ากัน เท่ากันไหมคะ เท่าหรอ ฝั่งนี้มีสีน้ำเงินกี่ตัว ตัวเดียว ฝั่งนี้มีสีน้ำเงินกี่ตัว เท่ากันไหม ไม่เท่า ทำยังไงให้เท่ากัน เราจะไปเพิ่มตรงไหนก่อนดี เพิ่มข้างหน้าข้างหลัง เพิ่มข้างหน้า ข้างหน้าอะไรขาดไปคะ อันนี้ไนโตรเจน อันนี้ไฮโดรเจน ไนโตรเจนฝั่งนี้มี2แล้วไง ฝั่งนี้มี1ทำยังไงคะ เพิ่มเป็นกี่ตัว2ตัว พอเพิ่มปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ไนโตรเจน2ตัวเท่ากัน แต่ไฮโดรเจนเท่ากันไหมคะ ไฮโดรเจนฝั่งนี้ฝั่งขวามีเท่าไหร่ ฝั่งขวามีเท่าไหร่ มี3 2ตัวกลายเป็น6ไฮโดรเจนตัวเล็กๆนี่อันนี้3อันนี้กลายเป็นเท่าไหร่6ถูกไหมฝั่งนี้กลายเป็น6ฝั่งนี้มีอยู่เท่าไหร่ ทำยังไงจะเป็น6เพิ่ม เป็นเท่าไหร่4เพิ่มอีกครั้งหนึ่งดีไหม เพิ่มอีกครั้งหนึ่งเท่ากันยังเท่าแล้วพอเท่าแล้วปุ๊บสมการนี้คือสมการที่ทำไมคะดุลแล้วสมดุลแล้วสมการที่ดุลแล้วบอกอะไรกับเราบอกว่าถ้าจะเกิดเป็นก๊าซแอมโมเนียเนี่ยจะต้องใช้ไฮโดรเจนมากกว่าไนโตรเจนกี่เท่า3เท่าถูกปะใช้ไฮโดรเจนมากกว่าไนโตรเจน3เท่าใช้3เท่าถึงจะเกิดแอมโมเนียโอเคไหมพอเข้าใจยังต่อไปข้อ2เลยนะ แล้วไงไปข้อ2ยังไง ไปยังไงจ๊ะ เอาใหม่เอาดูตาชั่งด้วย เอ๊ะเอามีตาชั่งด้วยดีไหมหรือว่าอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า อันนี้กี่ตัวนะ หนึ่งเราไม่นับนะลูกสองสาม อันนี้เท่าไหร่ สองโอเค แล้วไปข้อต่อไปยังไงเนี่ย ปกติมันไปได้นะ ต่อไปอนุการแยกน้ำแยกน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า อ่ะ ขออนุญาตนั่ง แยกน้ำน้ำ H2O ฝั่งนี้มีไฮโดรเจนกี่ตัว สองตัวออกซิเจนกี่ตัว หนึ่งฝั่งนี้มีไฮโดรเจนกี่ตัว ออกซิเจนกี่ตัว ทำยังไงจะเท่ากัน ไฮโดรเจนเท่ากันยัง ออกซิเจนฝั่งไหนมากกว่า ฝั่งขวามากกว่าถูกปะ ฝั่งขวามากกว่าแต่เราก็ต้องเพิ่มฝั่งไหนสิ ฝั่งซ้ายใช่ไหมพอเพิ่มมาปุ๊บนอกจากออกซิเจนจะเป็นสองตัวไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นมาเป็นกี่ตัว เนาะเพิ่มขึ้นมาเป็นกี่ตัว สี่ตัวสี่ตัวเพราะฉะนั้น ไฮโดรเจนฝั่งนี้ต้องทำให้เป็นสี่ก็คือเพิ่มไปอีกเท่าไหร่คะ เพิ่มไปอีกสองถูกไหมดุลยัง ดุลแล้วนี่ก็คือสมการที่ดุลแล้วก็คือถ้าเราเอาน้ำสองส่วน ถ้านักเรียนเรียนม.4 เราจะเรียกว่า2โมลนะแต่ว่าถ้าเราพูดโมลตอนนี้เราจะไม่รู้เรื่อง ถ้าเอาน้ำสองส่วนเราจะแยกไฮโดรเจนได้เท่าไหร่ สองส่วนและได้ออกซิเจนเพียงกี่ส่วน ส่วนเดียวโอเคนะอ่ะต่อไปการเผาไหม้แก๊สมีเทนแก๊สมีเทน ยังไงคะ ซ้ายมีคาร์บอนกี่ตัว หนึ่งตัวขวามีคาร์บอนกี่ตัว คาร์บอนตัวสีเทาๆหนึ่งตัวเท่ากันยัง เท่า ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมีกี่ตัว สี่ฝั่งขวามีกี่ตัว สองเท่ากันไหม ไม่เท่าเราต้องไปเพิ่มถูกไหมคะเอาไว้ก่อนฝั่งนี้มีออกซิเจนสองตัวฝั่งนี้มีออกซิเจนกี่ตัวตัวแดงๆ หนึ่งสองและสามทำยังไง เพิ่มเราต้องเพิ่มไฮโดรเจนก่อนเนาะให้เขาเท่ากันกับข้างหน้าเพิ่มปุ๊บ กลายเป็นไฮโดรเจนมีกี่ตัว กลายเป็นไฮโดรเจนสี่ตัวและออกซิเจนเพิ่มเป็นกี่ตัว ออกซิเจน ออกซิเจนฝั่งนี้เป็นสี่ถูกไหมฝั่งนี้เป็นเท่าไหร่ทำยังไงจะเป็นสี่ เพิ่ม ตึงๆโอเคยัง ง่ายไหม
ไม่ครับ
ง่ายไหม
ไม่ครับ
ง่ายเนาะ
ไม่ครับ
นี่ง่ายมากอ่ะ ต่อไป เรามา ลองดู อันนี้อ่ะเมื่อกี้ intro เบื้องต้น คาร์บอนไดออกไซด์เป็นไงคะ คาร์บอนไดออกไซด์เป็นไง อันนี้อ่ะยังไง คาร์บอนซ้ายกี่ตัว เดี๋ยว เพิ่มทำให้เป็นหนึ่งก่อนหนึ่งปกติอยู่หน้าอะไรเราก็ไม่เขียนถูกปะคาร์บอนหนึ่งตัวออกซิเจนกี่ตัว สองตัว ทำปฏิกิริยากันแล้วฝั่งนี้อะไรหายอะไรไม่พอ ออกซิเจนไม่พอ คาร์บอนมีหนึ่งออกซิเจนหายไปหนึ่งทำยังไง เพิ่มสิใช่ไหมพอเพิ่มไปปุ๊บเราต้องไปเพิ่มอะไรอีกคะเพิ่มคาร์บอนอีกตัวหนึ่งกลายเป็นดุลยัง ง่ายไหม ต่อไป นี่ ฝั่งนี้มีไฮโดรเจนกี่ตัวเอ้ยมีคาร์บอนกี่ตัว คาร์บอนกี่ตัว
สี่ครับ
คาร์บอนหนึ่งตัวไฮโดรเจนกี่ตัวซ้ายมือ สี่ถูกป่ะไฮโดรเจนสี่อันนี้ออกซิเจนหนึ่งอันนี้คาร์บอนหนึ่งไฮโดรเจนเท่าไหร่ สองทำยังไงจะเป็นสี่ ง่ายป่ะ ต่อไปปฏิกิริยาการเผาไหม้เผาไหม้ก็คือ อันนี้ อันนี้ก๊าซอีเทนยังไงคะคาร์บอนกี่ตัว สอง คาร์บอนสองตัวฝั่งนี้คาร์บอนกี่ตัว คาร์บอนกี่ตัวตัวเดียวใช่ไหมคาร์บอนตัวเดียว ต้องเพิ่มไหม เพิ่มไปก่อนเลย เพิ่มเป็นคาร์บอนเท่ากันแล้วออกซิเจนออกซิเจนฝั่งซ้ายกี่ตัวคะ ฝั่งซ้ายกี่ตัวฝั่งซ้ายสองตัวฝั่งขวามีกี่ตัว ห้าตัวทำไงดีวะ เพิ่มอะไรคะ ไฮโดรเจนฝั่งนี้สี่ด้วยใช่ไหมเราต้องเพิ่มตรงนี้ด้วยใช่ไหมเป็นไฮโดรเจนสี่เท่ากันยัง ทีนี้ออกซิเจนล่ะออกซิเจนก็เพิ่มขึ้นด้วยถูกป่ะกลายเป็นออกซิเจนฝั่งนี้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ทำยังไงให้เป็นหก เพิ่ม ได้ยัง ง่ายไหม ง่ายไหม ง่าย ง่าย ง่ายมากๆง่ายไหม มาดู ทีนี้มาดู ทีละโต๊ะ ทีละโต๊ะ ข้อหนึ่งให้เกียรติโต๊ะหนึ่งก่อน เรานี่มันระดับไหนแล้ว เฮ้ยระดับสามเลยเหรอไม่ เอาระดับไหนดี เรามันระดับ นี่เอาระดับไหนเราอยู่ม.3แล้วเอาระดับไหน ระดับหนึ่งก่อนนะเอาเลเวลหนึ่งก่อนเอาเลเวลหนึ่ง ข้อเลเวลหนึ่งขอเป็นโต๊ะหนึ่งค่ะ โต๊ะหนึ่งจ้า เติมเลขอะไรจ้า ฝั่งแรก N กี่ตัว ฝั่งนี้ N กี่ตัว N สีน้ำเงินกี่ตัว ตัวเดียว N ฝั่งนี้กี่ตัว เท่ากันไหม ต้องทำยังไง เพิ่ม เพิ่ม ปึ้ง เท่ายัง เท่ายัง ดุลยัง จบไหม ตรวจคำตอบไหม ตรวจคำตอบ เสียงมันไม่มีนะไม่ตื่นเต้นเลย ไม่มีเสียงเลย
จริงนะวันนี้ไม่มีเลย
ต่อไป อันนี้บวก2คะแนน ต่อไป โต๊ะ2จ้า สองนี้สองนี้ P ฝั่งนี้กี่ตัว 4 F กี่ตัว P ฝั่งนี้กี่ตัว F เท่าไหร่ ทำไงนะจ๊ะ เพิ่มตรงนี้ก่อนนะ ยังไงต่อ เพิ่มอีกป่ะ เพิ่มอีก เพิ่มอีกไหม เพิ่มไหม P ฝั่งนี้4ตัว ฝั่งนี้ต้องเพิ่มอีกไหม เพิ่มอีกกี่ตัว 2ตัว และไงต่อ เพิ่ม F อีกกี่ตัว F 4 3 เท่าไหร่คะ กี่ตัวนั่นน่ะ กี่ตัวแล้ว เพิ่มกี่ตัวจ๊ะ เพิ่มอีกไหม เพิ่มอีก เพิ่มอีกไหม เฮ้ย ถามตัว2เพิ่มอีกไหม เพิ่มอีก เพิ่มอีกไหม เพิ่มอีก เอายัง เท่ายัง ฝั่งนี้กี่ตัว F ฝั่งนี้กี่ตัว เช็คก่อน F ฝั่งนี้กี่ตัว 4 2 เป็น 2 4 6 8 ฝั่งนี้มีกี่ตัว 12 เท่ายัง เพิ่มอีกไหม เพิ่มอีก2เอายัง เอายัง ถูกต้อง ต่อไปข้อ3เสียงมันไปไหนเนี่ย นี่ปิดเสียงไว้ทำไมเนี่ยฮะ ปิดเสียงไว้หรอครูเนี่ย Open volume ต่อไปโต๊ะ3เอา3ไหนดีอะ3ไหนจะตอบ3ไหน3ไหนอาสาข้อนี้ไหนใครจะเลือก อ่ะฝั่งนี้แล้วกัน C ฝั่งซ้ายฝั่งขวายังไงจ๊ะ อ่ะ C ซ้ายกี่ตัว1 C ขวา1 H ซ้ายเท่าไหร่ H ฝั่งซ้ายมีกี่ตัว ฝั่งขวามีกี่ตัว ทำไงเป็น4จ๊ะ เพิ่มตัวไหน เพิ่มไฮโดรเจน อ่ะเกินอ่ะยังไงต่อ O เท่ายัง ตัวเลยเหรออะไรไหม ชัวร์เลยไหม เอ๊ถูกต้องต่อไป ต่อไป ยังไง อ่ะ กดก่อน กดก่อน ยังไงให้เพิ่มตรงไหนบอก ให้เพิ่มตรงไหนบอกตัวกลาง
เพิ่มฝั่งนู้นครับ
เพิ่มอะไร
เพิ่ม CO ครับ
เพิ่ม CO เพิ่มกี่ตัว ตัวเดียว อ่ะยังไงต่อ เอายัง ตรวจสอบเลยนะตรวจคำตอบเลยนะ ต่อไปตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ต่อไป อ่ะ C กี่ตัว ออกซิเจนกี่ตัว ทำไงดี อ่ะ ฝั่งนี้ให้ดูก่อน เพิ่มอะไรดีคะ ดุลสมการยังไง เพิ่มอะไรจ๊ะ เพิ่มอะไรคะ เพิ่มอะไรนะ เพิ่มตรงนี้เหรอ และไงต่อ C เพิ่มกี่ตัว เอายังเฮ้ยมันธรรมดาที่ไหน หนึ่ง สอง เนี่ยอ่ะต่อไป สุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะ ต่อไปเลเวล2ระดับเราแล้ว ให้จบ3เลเวลไปเลยโต๊ะหนึ่งเลเวล2ยังไงจ๊ะ ยังไง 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 อ่ะ ยังไง ไฮโดร C คาร์บอนกี่ตัว คาร์บอนฝั่งนี้กี่ตัว หนึ่งตัว ฝั่งนี้กี่ตัว ไหนใครทำได้ ฮะ ฝั่งไหนสาม อ่ะ ไหนทางไหนได้ อ่ะ ให้เบอร์สาม มา เติมยังไง เพิ่มเลยนะ ตัวหนึ่ง เป็นเท่าไหร่
เป็นสี่แล้วก็เพิ่ม H อีกสามตัวครับ
เพิ่ม S อีกสามตัว เท่ายัง เท่าเลยเหรอ จริงป่ะ เช็คใหม่สิ C หนึ่งตัว H สี่ตัว S สี่ถูกไหมอันนี้ล่ะ C หนึ่ง S เท่าไหร่ S ฝั่งนี้สองฝั่งนี้สองก็เป็น S สี่ H เท่าไหร่ H สี่ นี่ปรบมือให้เพื่อนค่ะ พอเลเวล2เริ่มมีเสียงปรบมือ ต่อไป อันนี้ใครจะตอบ ใครจะเอา ข้อนี้ใครจะเอา ไหวไหมเออ อ่ะ F กี่ตัว เดี๋ยวเพิ่มก่อน เดี๋ยวครูเปิดหน้าให้ก่อน เปิดหน้าให้ก่อน ต่อไป F ฝั่งซ้าย2ฝั่งขวา3ไฮโดรเจนซ้าย2ขวา1ไฮโดรเจนอ่ะเติมอะไรคะ
เติม F 2ครับ
เนี่ยเหรอ
F 2 F 2
อ่ะไงต่อ
แล้วเพิ่ม S S ครับ S S ครับ
เพิ่ม X กี่ตัว เท่ายัง เท่ายัง
เอาครับ
ตบมือให้เพื่อนค่ะ ต่อไป ใครจะเอา ใครจะเอา นี่มันเลเวล2ตัวนี้เอายัง มา เปิดหน้าให้ เอายังไง เปิดยังไง C ซ้ายกี่ตัว C ซ้ายกี่ตัว ใครจะต่อ มายังไง ขออนุญาตนั่ง ปวดขาอ่ะยังไงต่อ ตื้อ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  ตื้อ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  ยังไงยังไง เท่าเลยเหรอ ไม่ต้องใส่อะไรเลยใช่ไหมเท่าแล้ว ต่อไป แล้วทีเอายัง ต้าเอายัง เนี่ยข้อนี้เอายัง ไม่ได้ใส่สายตาสั้นหรอ ต้องไปตัดแว่นนะมันไม่เห็นเลยเหรอ แสดงว่าต้าสายตาสั้นแล้วเนี่ยใช่ไหมข้างหลังเห็นไหมโยเห็นไหมเห็นปกติ ต้าต้องไปวัดสายตา โม ยังไง C1 C1 เปิดหน้าไหนข้อนี้ใครจะเอาแล้วชนะเอายัง ออดิโอยัง เอาล่ะอ่ะมา เอายัง ได้สิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพิ่มไหน เพิ่ม O2 O2 เพิ่มกี่ตัว SO2 S เพิ่มซัลเฟต2ตัว ไงต่อ เพิ่ม O2 ไปอีก2ตัวเท่ายัง เท่ายัง กลุ่มไหนต่อ กลุ่มไหน โอ๊ยกลุ่มนี้ได้คะแนนเวอร์ไปแล้วเปลี่ยนกลุ่มบ้าง เอายัง อ่ะยังไงยังไง เปิดหน้า เสือโพหันหน้าดูกระดานด้วยจ้าทำอะไรอยู่จ๊ะอ่ะยังไงจ๊ะเพิ่มอะไร เพิ่มอันนี้เหรอ H2 H2 ก็คือไฮโดรเจน เพิ่มเท่ายัง ยังเพิ่มเท่าไหร่ จบยัง ปิดจ็อบเลยยัง ปิดจ็อบเลยนะ เอายัง เท่าแล้ว ต่อไป เรามันม.3แล้ว เรามันเบเบแล้วชโลมก่อนเลยมายังไง เปิดหน้าป๊าดป๊าดอ่ะเพิ่มอะไรคะ H2O เหรอ โอเค อ่ะไงต่อ NH3 ไงต่อโอ้อะไรนะ เท่าเหรอ เท่ายังเออทำไงต่อ
แล้วพี่เท่า
เอายัง
ไอ้เนี่ยนะไอ้ขาวๆอ่ะ
ไอ้ขาวๆไม่เท่า
เพิ่มครับเพิ่ม H2O ตัวหนึ่งแล้วเราต้องไปเล่นใน N2 อ่ะ
N ไหน
ไม่ครับเอา H2O อ่ะ
อ่ะ แล้วไงต่อ
ไหนวะมองไม่เห็น
O2 อีกตัวหนึ่งแล้วก็ H2O อีกตัวหนึ่ง
O2 อีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เพิ่ม
กูจะทำอย่างนั้นตั้งใจอย่างนี้ทัน
เอายัง
คุณนับดูคุณนับดู
ยังไง เท่าไหม
เพิ่ม NH3 เป็น4ครับ
เพิ่ม NH3 เป็น4อ่ะโอเค แล้วไงต่อ
เพิ่ม H2O เป็นอีกอันนึงครับ
เอายัง
เพิ่ม H2O อีกสองครับ
เพิ่ม H2O อีก2
ก็ O2 อีกหนึ่งครับ
เอายัง เอาจริงว่า เอายัง โอ้ยอันนี้น่าลุ้นมากเลยนะ หนึ่งสอง โอ้โห เก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย ต่อไปอ่ะให้ช่วยกันเนี่ยแหละ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เปิดหน้า เปิดหน้า มา C
เพิ่ม H2O สามสอง
เพิ่มเลยนะ
O อีกเท่าไหร่อะสอง
เพิ่ม H2O อีกสองอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะยังไงต่อ
แล้วก็เพิ่ม O2 อีก ต้องเพิ่มสีส้มเลย
ยังไงต่อมา เริ่มซับซ้อนแล้ว พอเลเวล3อะ
ต้องเล่น CO
อ่ะเริ่ม CO
มันก็จะมีคาร์บอนมาเพิ่ม
ยังไงต่อ
เพิ่ม O2 ครับ
เพิ่ม O2 เท่าไหร่
หนึ่งครับ
หนึ่งเอายัง เอายัง ชัวร์ รัชนาจบยังยัง
C2HO
อ่ะคาร์บอนฝั่งซ้ายกี่ตัวสองฝั่งขวากี่ตัวสองไฮโดรเจนฝั่งซ้ายกี่ตัวหกฝั่งขวากี่ตัวหกออกซิเจนฝั่งซ้ายกี่ตัวหกฝั่งขวากี่ตัว
เจ็ด
เจ็ดไหม เออทำไงดีเว้ย เพิ่มมาไหนลูก C2H C2H อยู่ไหนวะ
H2O เพิ่ม H2O
H2O เหรอ เพิ่มยังไง เพิ่มยังไงเนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ย เพิ่มยังไงเนี่ย เพิ่มเงี้ยเหรอ
แล้วก็เพิ่มสีส้ม
CO ต้องเพิ่มหนึ่ง
เพิ่มอะไรคะ เพิ่ม CO เหรอ
เพิ่ม CO อีกสองคาร์บอน
เนี่ยเหรอ เอายัง
ยังครับเหลือไอไฮโดรเจน
แล้วก็เพิ่ม H2O อีกสาม
เพิ่ม H2O อีกสามหก เพิ่มอะไรอีก
O2 ครับ
เพิ่ม O2 อีกเท่าไหร่
หกเจ็ดหนึ่งสอง
เอายัง
ตัวนึงครับ H2O ไม่ใช่ O นั่นแหละ
เอายัง
เอาเลยครับ
โอ้ย ไม่ธรรมดา ห้องที่แล้วทำไม่ได้เรียกข้อเนี้ยนะ
รางวัลแจกตุ๊กตา
เอาปะ
เอาครับ
เอาปะ
เอา
สุ่มเลขที่ เฮ้ย
ถ้าโดนกลุ่มแบบ
ให้มันรู้กันไป คุยกับใคร เล่นกับใคร
ไม่ได้
โอ๊ยไม่เอา เอาตัวนี้สิเขาอยากได้ อันนี้กัน สีลุ้งไปเลย รู้ไหม เป็นร้อยนะกว่าจะคีบได้เนี่ย กว่าจะคีบได้แต่ละตัวเนี่ย อ่ะ แล้วจับฉลากยังไงเนี่ย
ปั่นวงล้อเลย
เอาวงล้อจ้า วงล้อกี่เลขที่จ้า กี่เลขที่จ้า กี่เลขที่กี่คน เอาเลขที่หมดเลย ใครไม่มาก็ตัดออกไง วงล้อสุ่ม1ถึงเท่าไหร่1ถึง29หรอ แล้วจำเลขที่ตัวเองได้ปะ ถึง29เลยได้ปะ 1เงี้ยเหรอ2
ที่มันนั่งอยู่หน้านี้ เนี่ย
17ไม่ได้
นั่งคอ
โอเค เอายัง เอาเลยเหรอ มันมีสับไหมสับ มันมีให้สับไหม ไหน ข้างบนเขียนว่าไง สับกี่รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อ่ะ สลับแล้ว โอเคยัง ปึ้ง ไปไม่มาลบออก เอาใหม่สลับสลับสลับอีก3รอบ 1 2 3
มีเก้ากูเนี่ยเก้า
4ใครคะ โอ้โห ตบมือให้เพื่อน
ถ้าไม่ใช่มึงก็เป็นกูเก้าเมื่อกี้
น่ารัก
ขาย150เอาไป
น่ารัก
เอาร้อยเดียวร้อยเดียว
ขายกันเลยเหรอ เอาเหรอมารับรางวัลก่อน มีอยู่กี่ตัวนะเนี่ย2ตัวเนี่ย รู้ไหมว่ากว่าจะคีบได้เนี่ยฉันก็หมดหลายร้อย
เดี๋ยวเอาไปให้น้องดีกว่าเอา เยอะนะเว้ย
อ่ะเสียงปรบมือจ้า ได้โอเค พอโอเค จะไปร้อยอะไรเรา50 บาทก็พอ50ก็พอ อ่ะโอเคค่ะ ไปงานเดี๋ยวรวบรวมส่ง เรียงเลขที่ให้หน่อยได้ไหม จ้ะ เรียงเลขที่เลยคุณจะได้เก็บใบงานนี้เลย สุดท้ายแล้วมั้งคราวหน้าเดี๋ยวเช็คใบงานนะ แล้วก็เดี๋ยวตามงานนะคะ โอเค หัวหน้าบอกทำความเคารพลูก
ไม่ว่า
ฮะส่งรวมส่งหัวหน้าหัวหน้า